ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะ ในวันนี้ผมจะมาสอนแก้ลง mod Fabric กับ Sodium แล้วมันเด้งนะฮะ พร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลย โอเคนะครับ เมื่อเราอยู่หน้านี้ก็ให้กดตามผมนะ นี่แล้วก็กดตามลูกศรนะฮะ นี่กดการสร้างโปรไฟล์ภาพแล้วก็ให้ปิดตรงนี้นะฮะ แล้วให้เราเลือกเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุด ยี่สิบเอ็ด นะฮะ เอ้ย หนึ่งจุดยี่สิบจุดหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ปรับอันข้างล่างฮะให้เป็น ศูนย์จุดสิบสี่จุดยี่สิบเอ็ด นะฮะ ถ้าอันนี้มีผลมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับ แบบว่า Sodium เรามันไม่รองรับกับเวอร์ชันนั้นๆนะฮะ มันก็อาจจะ เล่นไม่ได้นะฮะ ก็อันนี้ก็ให้เราล็อกอินไปนะฮะ ผมจะล็อกอิน โอเคนะครับ ผมก็ล็อกอินแล้วนะ ก็กดเล่นได้เลย รอนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมขอตัดไปตอนที่ผมโหลดเสร็จเลยแล้วกันนะ โอเคฮะ ไปกันเลย โอเคนะครับ เมื่อเราโหลดเสร็จมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมขอตัดไปตอนที่ผมเข้าหน้าเกมเลยแล้วกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้ามาหน้าเกมแล้ว แล้วก็ดูตรงวิดีโอเลย ซึ่งมันไม่มี mod Sodium ที่เราลงไว้ใช่ไหมอ่าใช่ฮะ เรายังไม่ทันได้ลงนะฮะ เนี่ยไปดูวิธีลงกันได้เลยนะฮะ โอเค ขั้นแรกนะฮะ ก็ให้เราเข้ามาในแอป Play Store นะฮะ แล้วก็กดไปที่ค้นหา แล้วก็พิมพ์ตามผมได้เลยนะฮะ ไปที่แอปแตกไฟล์นะ มันเป็นแอปแตกไฟล์นะ โหลดมาได้เลย อันนี้นะ นี่ อันแรกเลยนะครับ นี่ ซึ่งผมก็โหลดไปแล้วแหละ ก็ เข้าไปที่แอปได้เลยนะครับ โอเคฮะ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วก็เข้าไปที่แอปได้เลยนะ แล้วก็ กดไปที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็ เลื่อนไปหาไฟล์ อ่า นี่ไงเจอแล้วฮะ เนี่ย ไฟล์มันจะชื่อว่า sodium mod for หนึ่งจุด ยี่สิบจุดหนึ่ง นะฮะ ก็กดเข้าไปได้เลยนะฮะ อันนี้นะ กดเข้าไปเลยนะ กดตรงรูปตานะ แล้วก็กดเข้าไปใน mod โอเคนะ แล้วก็ให้เรากดตรงจุดสามจุดนะฮะ ข้างบนมุมขวาบนนะ แล้วก็กดนะฮะ กดติ๊ก แล้วก็ติ๊กมาได้เลยฮะ ห้ามเรากดเลือกอันสุดท้ายนะ เพราะว่าอันสุดท้ายเป็น mod Sodium ที่เราจะลงนะฮะ เนี่ยออกมาได้เลยนะ เฮ้ย mod Sodium บ้าอะไรผมพูดผิด ตัวรัน Sodium นะฮะ โอเคฮะ แล้วก็ให้เราเข้าไปในแอป pojavluncher แล้วก็ Minecraft นะฮะ แล้วก็เลือกไปที่ mod นะฮะ แล้วก็กดวางได้เลยฮะ ถ้าสำหรับใครไม่มีไฟล์ mod ก็เขียนไฟล์ mod ขึ้นมาเองเลยนะฮะ เนี่ยกลับมาหน้าแรกนะ แล้วก็ให้เรากลับไปที่ไฟล์เดิมนะฮะ ไหนวะ อันนี้ผมเจอละแล้วก็ให้เรากดแตะหนึ่งครั้งนะห้ามกดค้างนะฮะแล้วก็กดแตกไฟล์ไปเลยนะ โอเคฮะแล้วก็ ให้เราเข้าไปในไฟล์นะเอ้ยไม่ใช่เข้าไปในไฟล์ดิ นี่มันก็จะเป็นไฟล์ประมาณนี้นะให้เราเข้าไปในเกมได้เลยนะครับโอเคนะเมื่อเราอยู่ในหน้าเกมนะฮะก็ให้เรากดไปที่ เอ่อตัวแปลงจาอะไรสักอย่างเนี่ยนะอันที่สามนะกดไปเลย แล้วก็ ให้เรากดไปที่ไฟล์ที่เราแตกไฟล์ไปเข้าไปนะกดเข้าไปเลยฮะ อันนี้นะของผม แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างให้สุดฮะแล้วก็จะเจอไอ้ไฟล์ไฟล์อันสุดท้ายก็คือ sodium ตัวรัน sodium ของเรานะฮะที่ว่ามันจะได้ไม่บั๊กก็กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็รอนะฮะ กดเปิดเมาส์นะ โอเคฮะแล้วก็ให้เรากดติ๊กตรงนี้นะฮะแล้วก็กดโอเคได้เลยนะฮะ ตอนนี้ยังเพิ่งอย่าเพิ่งออกนะให้เราปรับเป็น sodium Extra ด้วยฮะแล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เด้งออกเกมนะแล้วก็ กดออกได้เลยนะ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้เราก็กดเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนเข้าเกมนะโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วก็มอดก็ได้เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นี่ ก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะผมยังไม่ทัน setting นะ ก็สร้างโลกได้เลยฮะ เดี๋ยวผมจะสร้างโลกให้ดูนะฮะว่ามันไม่บั๊กแล้วก็ไม่เด้งนะฮะ เนี่ยกด เอาหมดนี่แหละ สร้างโลกเลย โอเคนะมันก็จะไม่เด้งแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เราก็เข้ามาเล่นในเกมได้ตามปกติเลยนะฮะ นี่ก็เล่นได้ลื่นๆเลยนะฮะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามผมได้เลยนะ ส่วนไอ้ลิงก์ผมลิงก์โหลดเอ่อ ไฟล์ mod sodium ผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะก็ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆที่มีสาระขึ้นมาด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย